ฟังแล้วแปลเองนะไม่ต้องเขียนนะคะทีละประโยคนะ
택시.
มันเป็นบทสนทนานะ เขาว่าไงคะแท็กซี่แค่นี้เองแท็กซี่คืออะไรคะ
택시.
รถแท็กซี่
아저씨, 메가박스 극장이요.
แปลว่าคนที่เรียกแท็กซี่เนี่ยเขาคุยกับใครคะ
คุยกับ ลุง
คนขับนั่นแหละถูกไหมเขาจะไปที่ไหนคะ
ไปที่โรงภาพยนตร์
คึกจัง
โรงหนัง
ไปที่โรงหนังเนาะนะคะชื่ออะไรได้ไหมคึกจังชื่ออะไรจับได้ไหม
ไม่ค่อยได้ไม่ ฟังไม่ชัดนะคะชื่อ
ชื่อว่า
메가
เมกาบัคซึ
박 스. 예, 진짜 있어요. <laughs> 진짜 메가박스 있어 요.
นะภาษาอังกฤษเนาะเมกาบัคซึนะคะ
음, 네. 메가박스요?
คุณลุงถามกลับว่า
อ่า เมกะบักซื่อเหรอ เมกะบักเหรอ
네, 신촌 기차역 근처에 있어요.
ครับ
ได้ยินกิริยาข้างหลังไหมกิริยาข้างหลังเขาพูดว่าอะไรคะ ไปฟังอีกรอบนะ
네, 신촌 기차역 근처에 있어요.
근처에 있어요
저에 있어요ถูกต้องเนาะแปลว่าเออิตาแปลว่า
예.
อยู่
อยู่ที่ที่ไหนขึ้นช่อ
แถวแถว
แถวแปลว่าข้างหน้าต้องพูดชื่อสถานที่อะไรสักอย่างที่เขาอยู่แถวแถวไหน ที่ไหนได้ยินไหมคะอยู่แถวไหน
ได้ยินแต่ลืม
ได้ยินแต่เรือไหมเนาะ
네, 신촌 기차역 근처에 있어요.
คีชา
ชาอะไร
คิชาเดียว
คิชายอก
역, 기차역.
ชายอก คิชายอกคืออะไรคะ
อ่า สถานีรถไฟ
ต้องเนาะอันนี้สถานีอันนี้รถไฟเนาะ สถานีรถไฟอะไร อีกรอบนะ
네, 신촌 기차역 근처에 있어요.
ชินชอน
ชินช
ชินชอน
ชินชน
신촌.
ชินชอน
ชินชน
네.
ค่ะ
อยู่ สถานีรถไฟ ชน
ชนเก่งมากค่ะ
네, 그다음에 네 하고 넘어갈게요. 아저씨, 죄송하지만 좀 빨리 가 주세요.
คุณลุงขอโทษครับรีบไป
กรุณาช่วยรีบไป
네, 가 주세요.
เนาะแล้วก็เขาบอกว่าจม
빨 리 가 주세 요.
ปาลีคา ชูเซโย ตอนสอบแปลให้ครบๆหน่อยเนาะอันนี้เป็นกรุณาดูเซโยเนาะกรุณาอาโอชูดานะคะช่วยไป นะคะช่วยไปยังไงช่วยรีบๆไปหน่อยด้วยเนาะมีหน่อยนะคะกรุณาช่วยรีบๆไปหน่อย
제가 약속 시간에 늦어서 그래요.
เพราะ
เพราะถูกต้องมีเพราะมีอาอซอ
อืม
ข้างหน้าเป็นเหตุเหตุคืออะไรผลคืออะไร เพราะอะไรคะ
มีนัด
มีคำว่านัดถูกต้องอ่ะมีคำว่านัดแต่กริยาไม่ใช่ มีคำว่าอยากศก มีเกี่ยว อีกรอบหนึ่งเนาะ
제가 약속 시간에 늦어서 그래요.
เพราะว่า เวลานัด
ถูกต้อง
สาย
สายถูกต้องนะคะเพราะว่าสายต่อเวลานัดอะเนาะนะคะนะเวลานัดสายแล้วใช่ไหมข้างหลังเขาพูดว่าไงคะผลก็เลยเป็นไง
อืม เลยนะเมื่อกี้
คือได้อยู่
그래요. 늦어서 그래요.
คือได้อยู่แปลว่าอะไรคะ
คือ
คือได้อยู่
อย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นเฉยๆเรียกว่าคือรอนบวกคำนามนะคะอันนี้คือแรยูมาจากรูปกริยาคือ
어,
รอทา
다.
แปลว่าเป็นอย่างนั้นเป็นแบบนั้นมันคือกริยานะเป็นอย่างนั้นเป็นแบบนั้นเป็นแบบไหนก็ต้องดูประโยคที่เขาพูดก่อนหน้า เป็นอย่างนั้นก็คือให้รีบๆไปเนี่ยนะคะ
네, 그런데 퇴근 시간이라서 길이 막힐 거예요.
คือว่ามันเดิน
เรนเดคืออะไรคะ
그런데
แต่
แต่อะแต่อะไรคะ อีกรอบเนาะ
그런데, 네, 그런데 퇴근 시간이라서 길이 막힐 거예요.
ไป
เพื่อน
โครงสร้างเดียวกันเลยแต่เพราะ จุดจุดจุด ผลก็เลยจึงจุดจุดจุดเพราะอะไรคะ เพราะอะไร ผลได้ยินไหมหรือผลเป็นไงคะ
รถติด
รถน่าจะติดเนาะมันเป็นรูปการคาดเดาด้วยเนาะนะคะเขาใช้ 길이 막힐 거 예 요 นะคะ
일 거 예 요.
ใช้รูปคาดเดาเนาะอันนี้มีสองความหมายไม่ใช่จะก็น่าจะ แต่อันนี้เราคิดว่าแปลเป็นน่าจะน่าจะดีกว่าเนาะนะคะรถน่าจะติดเป็นการคาดเดานะ เหตุคืออะไรผลโอเคแล้วนะเหตุคืออะไรคะเพราะอะไร ได้ยินไหม อ่ะอีกรอบนะ
그런데 퇴근 시간이라서 길이 막힐 거예요.
เพราะเป็นเวลาเลิกงาน
ถูกต้องเพราะเป็นเวลาเลิกงานนะคะนะเป็น 퇴 근 시 간이 라 서 นะคะ
퇴근 시 간 이 라서.
เพราะเป็นเวลาเลิกงานตรงตัวเลยเนาะนะคะ
그럼 아저씨, 저기 신호등에서 오른쪽으로 들어가세요.
ถ้าอย่างนั้น คุณลุง ช่วยไปด้านขวา
กรุณาอันนี้เขาบอกว่า 들어가 세 요 มีคำว่าด้านขวาถูกต้อง
세 요.
오른쪽 으 로 นะคะแต่ไม่มีคำว่าช่วยนะอันนี้เป็นเรื่องของคำสั่งอย่างเดียวเลยนะกรุณา
쪽으 로
들어가다แปลว่าอะไรคะไม่ใช่ไปเฉยๆ
들어가다, 들다.
들어가
เข้าไป
เข้าไปนะคะเข้าไปยังทางด้านขวา อ่ะข้างหน้าเขาบอกว่าให้เข้าไปตรงไหน มีบอกอยู่ว่า ไปที่ตรงไหน อีกรอบหนึ่งเนาะ
그럼 아저씨, 저기 신호등에서 오른쪽으로 들어가세요.
ตรงไปเหรอคะ
ไม่ตรงไปเนาะเข้าไปทางด้านขวากิริยามันคือเข้าไปทางด้านขวาถูกไหมมันไม่ตรงเนาะมันมีกิริยาแล้วนะสิ่งที่เราให้หาคุณครูบอกว่าเขาให้เข้าไปตรงไหนทางด้านขวาแปลว่าตรงนี้ต้องเป็นสถานที่กิริยาเรามีแล้วนะไม่ตรงแล้วนะกิริยาเรามีเข้าไปแล้วกิริยาเราครบแล้ว สถานที่เนี่ยที่เขาให้เลี้ยวขวาเนี่ยไปเลี้ยวตรงไหนเข้าไปตรงไหนเอาใหม่นะ
그럼 아저씨, 저기 신호등에서 오른쪽으로 들어가세요.
ป้ายให้นะและยิ่งมีคำว่าเอซอตรง
อ๋อ
สถานที่ด้วยนะ
ไฟ ตรงสัญญาณไฟ
อ๋อสัญญาณไฟจราจรตรงนู้นด้วยนะชอกีชินโฮดึงเอซอนะคะ
신호 등.
นะตรงสัญญาณไฟจราจรตรงนู้นนะคะ
그쪽으로 가면 빨리 갈 수 있어요.
ตรงด้านโน้น
ถ้าบอกเขามีถ้าเขามีอืมย่อนะถ้าไปทางด้านนั้นเขาใช้คำว่าคือจบ
어, 쪽.
เนาะนะคะอันนั้นคือนั้นนะคือโน้นต้องเป็นชอนะคะถ้าไปทางด้านนั้นจะเป็นไงคะอีกรอบเนาะ
그쪽으로 가면 빨리 갈 수 있어요.
ถ้าไปทางด้านนั้นสามารถไปได้ไว
저기 하이마트 옆길로요.
ตรงโน้น
ตรงโน้นได้ยินอะไรอีกบ้างอีกรอบเนาะ
저기 하이마트 옆길로요.
ยกกิโร
길
กิถูกต้องเนาะคือเขาละกิริยาไว้เนาะนะคะให้ไปทางเขาละคำว่าไปเนาะนะคะนะทางยอบกีคืออะไรคะยอบบวกกับคียอบกียอบแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรทางใช่ไหมทางยอบคืออะไรนะ
로. 옆.
ยอบข้าง
ทางข้างๆข้างๆอะไรแปลว่าข้างหน้าต้องเป็นสถานที่เนาะข้างๆอะไรทำไมนะข้างอะไร
저기 하이마트 옆길로요.
ให้มัดชื่อ
하 이마 트.
ให้มาชื่อถูกต้องเนาะ
예, 이게 약간 태국 IT 스퀘어 같은 그런 곳이에요.
เป็นชื่อเนาะ ค่ะมาดนั่นแหละชื่อเนาะให้มาชื่อนะคะ
네, 그리고 쭉 가세요.
ครับ แล้วก็กรุณาตรงไป
กรุณาตรงไปจุ
쭉 가 세요.
คาเซโยถูกต้องเนาะนะคะ
네, 네, 넘어가고. 큰 길이 나오면 왼쪽으로 가세요.
นาโอออกมาถนน
ห้าอืมเงินห้า
นาโอเมียนถ้าออกมาถนนใหญ่
ห้า ออกมาถนนใหญ่เป็นไงคะ
เดี๋ยวตรงไหนนะเมื่อกี้
เอาอีกรอบเนาะ
네, 다 시. 큰 길이 나오면 왼쪽으로 가세요.
กรุณาเลี้ยวทางซ้าย
ซ้ายเวลาเลี้ยวซ้ายเก่งมากค่ะ
네, 왼쪽으로 왔어요. 그 다음은요?
เอาใหม่นะฟังใหม่นะ
네, 왼쪽으로 왔어요. 그 다음은요?
ที่ทำครับ ถ้าเดี๋ยว
ไม่ท่าแล้ว <laughs> 왼쪽으로 왔어 요
왔어 요.
왔어요
มาทางด้านซ้ายแล้ว
แล้วถูกต้องเนาะ
그 다음은요?
ทามุน
다음 그 다음
다, 다음,
ทาอึมทาอึม
다음 그 다음은요? 그 다 음은 요?
다 음.
จำคำนามทาเมได้ไหมนี่ไวยากรณ์อะไรคะเนี่ย
그 뒤는요? 그 후는요? 그 다음은요?
แปลว่าอะไรคะนี่แกมมาอะไรคะเนี่ยจำได้ไหม
หลัง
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 ใช่ไหมหลังจากอะไรคือ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นล่ะถูกต้องเนาะหลังจากนั้นล่ะนะคะ
왼 쪽으 로 왔어. 사거리를 지나서 쭉 가다가 2대 정문이 나오면 다시 왼쪽으로 가세요. 좀 기네요.
มันตรึบ
ยาวนิดนึงเนาะ
문장이 사실 4개가 합쳐져 있어요.
อืมอ่ะลองเอาทีละนิดทีละนิดเนาะ
네. 사거리를 지나서
โอริ
ซากอรีรึชินาซอนี่ตัดให้ทีละนิดแล้วนะซากอรีคืออะไรคะ
사거리
โอริ
거리 가 4 개예요.
ซากอรี
แยก
สี่แยกอ่ะชินาซอซากอรีรึชินาซอชินาดาคืออะไร
นาดา
지나다.
ผ่านแล้วก็ผ่านสี่แยกแล้วก็
사거리를 지나서 쭉 가다가 2대 정문이 나오면
ผ่านสี่แยกแล้วทำอะไรคะจุ๊บค่ะ
ตกไป
ตรงไปแล้วไงต่ออีเดชงมุนีนาโอเมียนได้ยินคำว่าอะไรบ้างเอาแค่ได้ยินได้เดี๋ยวครูช่วยเขียนให้ได้ยินคำว่าอะไรคะตรงไปแล้วไงต่อ
นาโอเมียน
ยีนาโอเมียนนะคะอะไรออกมาอีเดชงมุน
나오 면 정 문
อีเร
อีเด 이래 정문이 나 오면
나오 면
ชุงชุงนี้
정문, 정 문.
อีเด
ชองมุนนี่ชองมูรี่
อีแดคืออีฮวาแทยอจาแทฮักโยนะคะ
이 화 여 여 자대학 교
ชื่อเต็มๆนะอีมาจากอีฮวาแท มาจากแทฮักโยนะคะ
학교
ก็เลยเรียกกันสั้นเนาะอีแดก็คืออีฮวาแทฮักโยแต่มันเป็นโรงเรียนสำหรับผู้หญิงเท่านั้นนะคะเป็นชื่อมหาวิทยาลัย นะอีแดอีฮวาแทฮักโยเนาะอีฮวาแต่ชื่อเต็มๆคืออีฮวายอจาแทฮักโยนะคะเป็นมหาลัยสำหรับผู้หญิงชองมุน มุนแปลว่าอะไร
문
มุนชังมุนแปลว่าอะไรคะมุนชังมุน
문
มุนแปลว่า ชังมุนก่อนชังมุนแปลว่าอะไร
หน้าต่าง
หน้าต่างแล้วมุนแปลว่าอะไร
มุน มุนประตู
มุนประตู
두
ถูกไหมนะคะ ชองมุนคือประตูหลักอะนะคะประตูหลักส่วนมากก็จะเป็นประตูข้างหน้าที่มีป้ายชื่อโรงเรียนอะหรือถ้าเป็นบริษัทเนาะ ตรงชองมุนอะนะคะตรงประตูข้างหน้ามันจะมีป้ายชื่ออาจจะเป็นแบบแกะสลักหินอ่อนหรืออะไรเงี้ยถ้าหน้าโรงเรียนมักจะแบบตรงที่มีเสาธงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเนาะนะคะตรงที่มีป้ายชื่อโรงเรียนตรงที่มีแบบรั้วที่เข้าข้างหน้าที่ผู้ปกครองไปรับไปส่งลูกอะนะคะตรงเนี้ยที่มีรั้วหลักๆอะประตูหลักอะนะคะซึ่งประตูหลัก ชองมุนส่วนมากก็มักจะเป็นประตูด้านหน้าอยู่แล้วเนาะอัมมุนนะคะหรือชองมุนเอาว่าไม่เหมือนกันแล้วกันส่วนมากจะเป็นประตูเดียวกันพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะประตูด้านหน้าอัมมุนแปลว่าประตูด้านหน้า ชองมุนแปลว่าประตูหลักส่วนมาก
메인 door 이런 느 낌이에요.
มักจะเป็นประตูเดียวกันเนาะปกติไม่มีใครเอาประตูหลักเป็นประตูข้างหลังเนาะส่วนมากอะนะคะนะก็บอกว่าก็จะมี ประตูหลักของมหาลัยอีฮวายอจาแทกโยเนาะแล้วไงต่อคะ
다시 왼쪽으로 가세요.
กรุณา ไปด้านซ้าย
อาชี
다시
ตัดชีอีกครั้ง
예, 왼쪽 왔는데 또 다시 또 왼 쪽.
เนาะไปด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ
왼쪽으로요?
ลุงถามว่า
ด้านซ้ายเหรอครับ
ทางด้านซ้ายเหรอคะ
네. 어디에서 내리실 거예요?
จะลง ตรงไหน
ลงตรงไหนเก่งมากเนาะครบเลยจะด้วยเนาะลงตรงไหนนะคะ
저기 횡단보도에서 세워 주시면 돼요.
โอเค
อันนี้ชอบ
ตรง
ตรง
ตรง ตรงโน้น
มีอะไรตรงโน้นอะไรตรงโน้นแปลว่าข้างหลังต้องมีคำนามเนาะอ่ะ มีสถานที่อันนี้ใบ้ให้เนาะมันต้องมีตัวบ่งชี้สถานที่ถูกไหมนะคะแล้วข้างหลังเขาให้ทำอะไร ลองฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ
저기 횡단보도에서 세워 주시면 돼요.
ช่องดัง
횡,
횡단보도
횡단
ด้าน
보도,
횡단보도
보도,
ไฟจราจร
อันนั้นชินโฮดึง
신호등.
เฮง ชิน
ทางม้าลาย
ถูกต้องเนาะดูนะถ้าชินโฮเนี่ยนะคะจริงๆคำว่าชินโฮแปลว่าสัญญาณ ทึงแปลว่าไฟอยู่แล้วถูกไหมแปลตรงตัวเลยสัญญาณไฟนะคะ횡단보도นะหมายถึงทางม้าลาย ถ้าแปลตรงตัวนะโดนะคะมาจากทางโพแปลว่าเดินโพโดแปลว่าทางเดิน
걷는 길.
นะคะ횡단คือแบบลายแบบแบบลายก็ได้หรือข้ามก็ได้เงี้ยเนาะนะคะ ก็เป็นทางสำหรับข้ามนะคะ แล้วไงต่อให้ข้ามตรงทางม้าลายแล้วไงต่อคะ
읽을게요.
ได้ยิน
저기 횡단보도에서 세워 주시면 돼요.
ชูชีมันเทโย
ได้เนาะอ่ะว่าไงคะ ข้ามทางม้าลายแล้ว
ชู จอดรถเหรอคะชู
มันมีแกมมาเซว
세 워 주
ชูดาด้วยนะชูชิ 면 돼요
면 돼 요. 세워주시면 돼 요.
ไม่ได้จอดเฉยๆนะอะไรจอดยังไง อาอชูดา
กรุณาช่วย
รู้นา
ถ้า
ต้องถ้าจุดจุดจุดก็โอเคอันนี้เป็นไวยากรณ์เนาะอืมยอนเทดานะคะอืมยอนเทดาปกติจะเป็นเรื่องของการใช้บอกคำแนะนำหรือคำอนุญาตทำแบบนี้ก็โอเคทำแบบนี้ก็ได้นะ
좋 아요. 좋아요.
คะนะหรือว่ามีคนถามคำแนะนำอยากเก่งภาษาเกาหลีทำยังไงเราบอกว่า열심히 공부하면 돼요ตั้งใจเรียนไปเหอะเดี๋ยวก็โอเคเองเดี๋ยวก็ดีเองอย่างเงี้ยนะคะ โอเคเนาะอันนี้คือ กรุณาช่วยจอดตรงนั้นนะคะถ้าจอดตรงนั้นเดี๋ยวก็โอเคก็คือให้จอดตรงนั้นนั่นแหละนะคะอันนี้ครูแถมให้เนาะเผื่อ ไม่รู้จะช่วยจำศัพท์ได้ดีขึ้นหรือเปล่าเนาะ횡단แปลว่าการข้ามเลยนะหรือแปลว่าลายเส้นแนวขวางอย่างนี้ก็ได้นะคะนะเพราะว่า มันก็เป็นลายขวางถูกไหมทางม้าลายอะเนาะนะคะแปลว่าข้ามด้วยก็ได้นะเพราะฉะนั้นทางเดินที่มันเป็นลายเส้นแนวขวางหรือจะแปลว่าทางเดินที่ใช้สำหรับข้าม ก็ความหมายเดียวกันเนาะนะคะพูดถึงมาทางม้าลายทั้งคู่นะคะก็คือว่าให้จอดกรุณาช่วยจอดตรงนั้นน่ะนะคะที่ตรงทางม้าลายตรงนู้นอันนี้โอเคเนาะ
네. 기차역 지나서요?
ค่าโดยสาร
ชายก
기차역 지나서요?
기차역 지나서요
ชายกคืออะไรคะ
기차역. 지금 이 사람이
สถานี
어디 가 는
สถานีรถไฟใช่ไหมชีนาซอยชีนาดาชีนา
ที่น่ะ จอด
ผ่านผ่านจำได้ไหมข้อที่เขาให้ผ่านตรงทางแยกอะนะคะ
사 거리를 지나서 쭉 가다가
ผ่านตรงสี่แยกแล้วก็ทำไมสักอย่างอันนี้เขาก็ใช้ชีนาซอยเหมือนกันนะคะ
지나서
เขาข้างหลังเขา
세
ไม่ได้บอกเนาะนะคะนะให้ผ่านสถานีรถไฟแล้วก็จอดเหรอแล้วก็อะไรเหรอไม่รู้เขาไม่ได้บอกเนาะนะคะ
울까 요? 이건데요. 선생님 스킵했어 요. 네, 기차역 지나서 첫 번째 횡단보도요.
ครับผ่านสถานีรถไฟแล้วก็
เขาละกิริยา
อ่า
น่าจะเป็นจอดนั่นแหละเนาะให้จอดตรงไหนคะ첫 번째 횡단보도
ช็อก
첫 번째 คืออะไร
첫 번째.
ช็อตบอนเจ
첫 번째 첫แปลว่าอะไรช็อตช็อตช็อตซารางชอนนุนช็อตแปลว่าชอมชอมคืออะไรคะ
ครั้งแรกอันแรก
แรก ถูกไหมนะอันที่หนึ่งนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะนะคะนะเพราะฉะนั้นช็อตบอนแจก็คืออันแรกอันที่หนึ่งนะคะนะช็อตซารางก็เลยแปลว่ารักแรกนะคะชอนนุนก็คือหิมะแรกของปีอ่ะหิมะแรกที่ตกปีนั้นอ่ะนะคะนะอันนี้เขาบอกให้จอดตรงไหนคะให้ทำอะไรตรงอันที่หนึ่งอะไรอันที่หนึ่ง
เฮงดันโพโด
횡단보도อันที่หนึ่งก็คือทางม้าลายอันที่หนึ่งถูกไหมนะคะน่าจะมีหลายอันเอาให้ผ่านสถานีรถไฟไปแล้วเจออันแรกเจอทางม้าลายแรกให้จอดตรงนั้นเนาะ
다 왔습니다.
อืมอ่าวัสมิดามาถึงนะคะ
ถึงแล้วด้วยเนาะนะคะวัสมีดาเขาผ่านรูปอดีตเนาะมาถึงแล้วนะคะ
아저씨, 얼마예요?
คุณลุงราคาเท่าไหร่ครับ
4,400원입니다. 4,400원입니다.
4,400 วอนครับผม
여기요. 감사합니다.
นี่ครับขอบคุณครับ
안녕히 가세요.
อ่าไปดีๆนะครับ
ค่ะนี้โอเคไหมนะคะก็โอเคเนาะหลายอันก็ยังพอฟังได้อยู่เนาะนะคะอาจจะมีบางอันที่แบบไม่รู้ศัพท์ก็จะติดบ้างนะคะเรื่องของที่สอบไปเมื่อกี้โอเคไหมเรื่องสอบการแปลพอโอเคไหมคะอันนี้
แปลมันจะมาจากการฟังก่อนฟังไม่ได้ฟังเพี้ยนแล้วก็แปลเพี้ยน
มันก็จะพอฟังไม่ได้มันก็จะแปลไม่ค่อยได้ด้วยเนาะนะคะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยไปฝึกเพิ่มนะคะแต่จริงๆแล้วครูว่ามันอาจจะตรงศัพท์ด้วยแหละเนาะบางศัพท์บางอันมันไม่ได้มันก็อย่างเช่นชื่อสถานที่อย่างเงี้ยพอเราไม่มั่นใจมันก็เลยอาจจะทำให้ทั้งประโยครู้สึกไม่มั่นใจว่าเขาคุยเรื่องอะไรด้วยเนาะมันจะมีบางอันเช่นไฮมาชื่อเมกาบักซื่ออย่างเงี้ยเนาะนะคะอีแดชงมุนอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เรา
신청 기차요.
นะคะชินชอนคิดชัยออกอะไรเงี้ยหรือบางศัพท์เราบางอันเราไม่รู้เพลงดันบูดูอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำให้เรางงๆนิดนึงเนาะนะคะซาโกดีอย่างเงี้ยสี่แยกบางอันลืมๆไปแล้วบ้างนะคะ
ระหว่างฟังเป็นเราอ่านแล้วเราเห็นคำศัพท์กับถ้าเราฟังอ่านจะแปลเร็วกว่าที่เราได้ฟัง
เพราะเรามองเห็นใช่ไหมเนาะนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนาะนะคะ